เองนะครับครูแม็กครับ นักล่าฝันของเราในสัปดาห์นี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยไม่ธรรมดานะโปรไฟล์เยอะ
เยอะมาก
ดราม่าด้วย
ใช่คือคือเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่มีเพลงหนึ่งที่พี่พี่ไม่เคยดู
ครับ
เอ เอฟ แล้วก็ขนลุก
เพลงอะไรครับพี่แม็ก
เพลง Part of Your World
อืม
เป็นเพลง soundtrack จาก Little Mermaid
อืม
แล้วก็เป็นเพลงเปิดคอนเสิร์ตใน week นั้น
อืม
แล้วก็ไม่นึกว่าน้องจะทำได้ดีขนาดนี้ แล้วเป็นเพลงโปรดด้วยไง
อืม พี่ชอบด้วยอยู่แล้ว
ใช่หลังจากนั้นก็คือแบบโอ๊ยเราจะเชียร์คนนี้
ครับ
แต่แล้ว
ก็ถูกล้วงออกมาจนได้
<laughs> ใช่
และนักล่าฝันที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือน้องแตงโม วี สอง ครับสวัสดี
เอ
สวัส
๊
ครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าขนาดท็อปเองนะ ไม่ใช่แบบคือไม่ได้แฟนคลับน้องโดยตรง แต่ก็คือดูน้องเนี่ยยังเสียดายแทนเลย
ใช่ ใช่หลายๆคนเสียดาย
อืม
รวมไปถึงพี่ เอ เอฟ ที่ออกมาก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะหมอต้น โอ้โห เชียร์เขาเชียร์สุดใจเลยนะ
เออ
แต่แล้วมานั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ่า คือเจอเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าดวงไม่ดีแน่ๆเอ
ค่ะ
<laughs>
อ นะครับต้องมาออกรายการเรา เอางี้ถามเหมือนกันทุกคนแหละครับว่าจุดประสงค์ของการเข้ามาประกวดเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงอยากมีคนรู้จัก
อ่า ใช่ใช่
เป้าหมายและแรงบันดาลใจของแตงโมนะครับกับการมาประกวด AF10 เนี่ยคืออะไรครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะเป้าหมายก็คือ เริ่มจากที่หนูเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าอยากจะทำตรงเนี้ยอยากจริงๆเคยมาแล้วรอบหนึ่งจาก
อืม ครับ
เอ เอฟ เจ็ด
อ่าซีซั่นเจ็ด
แต่ว่าค่ะ ต้องมาสละสิทธิ์ไปด้วยด้วยความที่ทางโรงเรียนไม่ได้อนุญาต เพราะว่ามันตรงกับช่วงสอบพอดีเป็นมปลาย
อื
อ๋อ ก็ต้องเลือกที่จะเรียนก่อน
ม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยมาลองอีกทีหนึ่งตอนเนี้ยค่ะ เอ เอฟ สิบ
สิบก็เข้ามาปั๊บ ก็เป็นแรงบันดาลใจ คืออยากเป็นนักร้องหรือไงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตั้งตั้งเป้าหมายไว้เลยคืออยากเป็นนักร้อง
ค่ะ แล้วก็อยากจะดูแลคุณแม่ด้วย
อืมเพราะอยู่กับคุณแม่สองคน
ค่ะ ตรงจุด ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราแบบว่าเลือกที่จะเดินเส้นทางร้องเพลง
อืม
มีแบบเหตุการณ์หรือว่าอะไรที่แบบทำให้แบบชอบในเสียงเพลงตรงนี้ไหมอะ
ครับ
ก็ที่ชอบก็คือชอบตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณตาเป็นนักแต่งเพลง แต่ว่าเป็นนักแต่งเพลงลูกทุ่งค่ะ
อืม
อืม
ตอนคุณตาอยู่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ร้องไม่เคยร้องให้คุณตาฟังเลย
เนาะ
แล้วก็คือคือไม่ถนัดแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ชอบนะคะ ชอบแต่ว่าไม่ถนัดแต่ว่าก็
<laughs>
อ่า
คือจะฟังฟังมาเรื่อย
อืม
ก็คือซึมซับมา
ซึมมาเรื่อย
จากคุณตา
ๆค่ะ
กูรูแม็กบอกแล้วว่าน้องนี่ไม่ธรรมดา เพราะมีโปรไฟล์ด้วย
ๆใช่ โอ้โห
ไม่ธรรมดาขนาดที่ไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชัน
ใช่เรื่อง Brave
อืม
เป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งของดิสนีย์แล้วก็ Brave เนี่ยเป็นเจ้าหญิงอีกหนึ่งคน
ครับ อ่า ผมฟูฟูไม่ค่อยสวย
ที่ <laughs> หัวแดงๆก็จะหัวแดงๆแล้วก็
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิงเซิงนี่ไง
ใช่แล้ว
แมนแมนห้าวๆหน่อย
อ่าเขาจะห้าวๆหน่อยเป็นเจ้าหญิงอีกหนึ่งคนของดิสนีย์คนใหม่ล่าสุดเลยที่ทางดิสนีย์เพิ่งเปิดตัวแล้วก็
อ๋อ นี่นี่เสียงน้องเขาเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเพราะมากแล้วก็ไม่ใช่ที่ดิสนีย์เลือกได้ง่ายๆนะเพราะว่านอกจากมาออดิชั่นแล้วเนี่ยจะต้องส่งไปให้เมืองนอกเลือกด้วย
อ่า อ๋อ คือเส้นเสียงเนี่ยแบบเนี้ยเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
ใช่
ผ่านไหม
ถูกต้อง
เมืองนอกเขาเป็นคนเลือกด้วย
แม้ว่าคนไทยบอกใช่เลยเสียงใช่แต่ว่าทางเมืองนอกจะอนุญาตหรือเปล่าต้องมา
อืม
มาอันนี้มันเลือกกันอีกทีนึง
ก็คือเพลง Touch the Sky
ใช่ใช่
ค่ะ
เออ แล้วตอนตอนตอนไปออดิชั่นเนี่ยครับน้องแตงโมต้องร้องทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษและเวอร์ชันภาษาไทยเลยปะ
เออ
เป็นฟังเมโลดี้เป็นถ้าภาษาอังกฤษก่อนค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อไทยให้
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะให้เราลองร้องเนื้อไทยไปใส่เลย
อ่าอ่า
เป็นเมโลดี้
อ๋อเอางี้ให้น้อง sample หน่อยสักท่อนหนึ่งครับ
ค่ะยามมันลมเย็นมันส่งเสียงร้อง แสงสีทองสว่างท้องฟ้า ยอดภูผางามเรียกชักชวนว่าจงนำพาไปสู่ตะวัน ฉันจะโบกบินสู่ฟ้า ล่องลอยลมท้าทายดังใจ บินสู่ฟ้า ล่องลอยลมท้าทายดังใจ
เพราะมากเลย
ค่ะ
คือแน่นอนเนี่ยการร้องเพลงภาพยนตร์ประเภทหนังฝรั่งหรือการ์ตูนฝรั่งเนี่ยมันต้องใช้ inner และใช้ความรู้สึกเยอะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบไก่กาเล่ร้องคาราโอเกะได้ก็จะไปร้องได้นะครับแล้วต้องมีโปรไฟล์มีประวัติแล้วก็มีเทคนิคการร้องด้วย
ใช่ ถูกต้อง
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันใน week ที่หกครับ
นั่นไง
ก็ยังเกี่ยวกับภาพยนตร์อยู่ดี
ใช่เลย ใช่อย่างที่พี่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
คือนอกจากมา Brave แล้วคนนี้มา Little Mermaid
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าหญิงของดิสนีย์เหมือนกันเห็นไหม
เป็นเงือก
จะอยู่จะอยู่ในวงการดิสนีย์อย่างเดียวเลยปรากฏว่าได้เพลงนี้ในโจทย์เพลงที่
อ่าอ่า
My Weakness
อ่า
เอออยากให้ลองเล่าก่อนว่าเฮ้ยเราจุดบกพร่องของเราตรงไหนแล้วทำไมจึงได้
จุดอ่อนของเราคืออะไรอ่า
จึงได้เพลงนี้มา
ค่ะสำหรับสำหรับเพลงนี้ก็ทุกคนจะคิดว่าโมเคยร้องมาแล้วน่าจะง่าย
อ่า
แต่ว่าจริง ๆแล้วบุคลิกของสองเพลงนี้จะต่างกันมาก
อ่ะ อืม
อย่างเพลง Brave จะเป็นเจ้าหญิงแบบห้าวๆ
ห้าวห้าว อ่า
อ่า
แก่งๆหน่อย แต่ว่านี่จะเป็นหวานเลย
หวานดูบอบบางได้ไหม
ค่ะใช่
ดูชุดซะก่อนไง
ขนาดเดินยังดูดูแบบน้องก็ต้องต้องเดินระวังระวังอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ หางยาวมากค่ะวีคนี้
เป็นเงือกไง เป็นนางเงือก
แล้วแต่งตัวเพราะว่าเพราะว่าแต่ละวีคเราจะเห็นเลยว่าไม่ใช่แบบนี้เลยเป็นยังไงมั่งการปรับลุคมาเพื่อร้องเพลงนี้
ค่ะใช่ ก่อนที่จะร้องเพลงนี้ก็จะปรับเกี่ยวกับเรื่องเสียง
อืม
เสียงก่อนแล้วก็จะเป็นเรื่อง inner ความรู้สึกข้างในก่อน
เพราะเสียงเราจะแบบห้าวๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเสียงห้าวๆแต่ว่าเพลงนี้ต้องใช้เป็นเสียงแบบ
อืม
หวานนุ่ม
สวยๆหวานๆ
อืม
ก็จะมีความยากเกี่ยวกับตรงตรงจุดเนี้ยค่ะ
อ่านี่คือจุดอ่อนของเราที่รู้สึก
อืม
ค่ะ
ได้เลย เพราะว่าเราจะถนัดร้องแบบร็อกร็อก
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมป๊อปป๊อป ballad หวานๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ week ที่สามครับ น้องโมครับ น้องแตงโมบอกว่าเคยเคยคิดที่จะสั่นกระดิ่งออกจากบ้าน
อ่ะ
ค่ะ
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่คิดอย่างนั้นอยากกลับบ้านหาคุณแม่หรือไง
คือว่าตอนตอนแรกคุณครูก็จะเรียกออกมายืนข้างหน้าบ้านให้มาดู
ครับ
อืม
กระดิ่ง แล้วก็บอกว่า เนี่ย ถ้าใครสั่นปุ๊บ เราก็ทางรายการก็จะให้ออกจากบ้าน แล้วก็จะได้กลับไปเจอครอบครัวจะกลับไปเจอคุณแม่
อืม อ่า
ไอตอนนั้นเราก็คือตอนนั้นเราคิดว่าช่วงแรก ๆที่เข้าไปหนูยังปรับตัวไม่ค่อยได้ก็คือจะคิดถึงแม่ตลอด
อืมอืม
เพราะว่าอยู่ข้างในก็คือ
อยู่กับอืม
จะแบบ ท้อๆมีท้อๆบ้าง
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเนี่ย ถ้าเราถ้าเราไปสั่นกระดิ่งอันเนี้ย
อืม
เราคงจะได้ไปเจอแม่อะไรเงี้ย
อ
เอ่อ
คืออยากอยากเจอแล้วก็วิกที่ผ่านๆมาไม่ไม่เห็นหน้าเลย
ืม
พอคิดพอคิดได้ พอเริ่มมีสติก็จะคิดว่า
เอาหัวจุ่มสระน้ำสักนิดนึงใช่
จะไปสั่นทำไม
ก็เลยคิดว่าถ้าออกไปแบบนั้นน่ะคุณแม่คงคงไม่ภูมิไม่
ไหม ไม่ work
อ๋อ
ภูมิใจอยากอยากออกไป
แม่คงแบบเอาออกมาทำไม ออกมาทำไมอะหมอลูก
ออกมาทำไม
เฮ้ยคุณแม่ก็เคยพูดนะที่แบบว่านี่คือความฝันของลูกใช่ไหมแบบอยากให้ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
อย่างเงี้ย อืม อื
ค่ะ
อืม
มอ่ะนี่เห็นแบบนี้นะเป็นผู้หญิงห้าวๆแบบเนี้ยหลายๆคนคิดว่าโอ้โหห้าวแบบนี้ต้องแบบสนุกสนานกันเองแต่หลายๆคนนะรวมถึงนักล่าฝันบางคนเหมือนกันครับเข้มแข็งดุจชายชาตรี
ค่ะ
อ่ะ
ลูกครึ่ง ลูกครึ่งเอ่ออยู่เมืองนอกมาสำเนียงฝรั่งเนี่ยอย่างน้องเทมอ่ะคือยังไม่กล้าเข้าที่จะมาคุยกับน้องแตงโมเลยเพราะตัวตนที่ไม่น่าแน่ใจ
เหรอ เออ
เออตัวตนแบบ
เออ
ตกลงห้าวหรือหรือจะหวานหรืออะไร
เพราะบนคอนเสิร์ตก็ชอบร้องร็อกด้วยไง
เออ
ก็เลยเอ้ยตกลงแล้วตัวตนจริงๆของเราเป็นคนแบบไหน
อ่า เป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วโมเป็นคนนิสัยแบบถ้าถ้าคนที่ติดตามก็จะเห็นโมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่า
ครับ
จะเป็นคนนิสัยแบบไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงไม่ค่อยจุกจิกจุกจิกจะออกแนวแบบ
อืม
ห้าวๆหน่อย
อะไรก็ได้อย่าเยอะไม่ชอบจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยเห็นเนี่ย
อะไรก็ได้
ที่เวิร์กช็อปรู้สึก
มีคลิปอย่างที่ที่เห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิป
ดุมาก
อ่า
ที่เปิดใจคืออะไรฮะคือจีบกันหยอกเอินกัน
แค่รู้สึกว่าดุดูดุ
อ๋อ
นั่นคือ first impression ของ
หรือยังไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เทมแต่นั่นอาจจะมาจาก
อ่า
ครั้งรู้สึก
first impression ของผู้ชายที่ไม่ค่อยอยู่กับผู้หญิงอยู่แล้ว
จำไม่ได้ว่าตอนนี้ไปไปโมโคไลหรือสักอย่างแล้วก็
ไม่ทุกคนบอกหมดเลย
ครับ
เหมือนนั่งคุยกัน
ตรงนี้หมดเลย
อ่า
แล้วพี่เทมพี่เทมก็พูดว่า
ทุกคนพูดเหมือนกันว่าโม
ก่อนก่อนเข้าบ้านตอนรอบเวิร์กช็อปไม่คิดว่าโมจะเป็นคนแบบนี้
ดูดุใช่ไหม แต่ดูแบบ ดูได้อะ
ไม่คิดว่าจะ
ยังไงอะ
ยังขึ้นมา stage
น่ากลัวขนาดนี้หรือไง
ขึ้นไปร้อง final
ไม่คิดว่า
โหดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกทุก
จะเป็นคนแบบ
ทุกคนแบบ
อย่างเงี้ยค่ะเออเออคือแบบสบายๆคิดว่าจะเป็นคนแบบเงียบๆ
เฮ้ย ง่ายๆคุยกันสนุกสนุก
พูดกันอยู่ตอนเนี้ย
เรื่องอะไรฮะคุณรู้ไหมฮะ
ที่บอกว่าคนที่ร้องเสียงดี
เออเออ
แบบมีความสามารถออกมากันหมดเลย
เออพวกร้องดีๆเนี่ยออกไปหมดเลย
เออ
เหลือแต่คู่จิ้นเหมือนดูหลินปิงเลย ให้เขาจิ้นกันจะมีหลินหุ้ยเมื่อไหร่
จิ้นกันไปอย่างนี้
เออใช่ไหมฮะคิดยังไงฮะคิดยังไงเพราะว่าจริงๆจะว่าไปบางทีเราก็คิดไปเองเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็คิดว่าเออหรือเราคิดไปเองปรากฏเนี่ยอย่างวีคเนี้ยแตงโมออกมามันก็เลยกลายเป็นว่าคนดีๆออกหมดเลยเหลือแต่คู่จิ้น
อืม
คนดูเขาอาจจะเออชอบคนนี้ชอบคนนี้แล้วก็เลยแบบ
อ่าอ่าเป็นที่น่าสนใจ
จับมาคู่กันจริงๆก็
อืมจับคู่กัน
อืม
โมก็เป็นเรื่องน่ารักอีกแบบหนึ่งไอ้เรื่องคู่จิ้นถ้าเกิดว่ามันอยู่ในลักษณะที่สมควร
อืม
อื
อ่า
ค่ะก็ก็เป็น
ม
moment ที่น่ารักถ้ามันอยู่ในกรอบหน่อย
แต่แต่ในความเห็นพี่นะนี่ขอพูดเสริมนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วคือการเข้าไปในบ้านครับกูรูแม็กก็คือต้องไปแบบพัฒนาฝึกฝนและและ improvise อ่ะแล้ว performance ต้องดีขึ้นไงแต่กลาย
ค่ะ
อ่า
เป็นว่าเดี๋ยวนี้ประเด็นเปลี่ยนคนไปดูหลินปิงหลินหุ้ยกัน
อ๋อ
เขาก็จะแบบกุ๊กกิ๊ก
อุ้ย
อ่า
จะไปดูแบบนั้นใช่ไหมคะ
เอ อ
เออนะ
ปรากฏเลยโดนครูใหญ่ก็ต้องออกมาไงว่าไม่ตั้งใจซ้อมกันเลย
ใช่ อ่า แล้วข่าวเช้าอะครับกูรูแม็กแน่นอนนะครับคุณผู้ชมข่าวเช้าเนี่ยยังไงก็ขายได้ข่าวอะไรที่มันแบบ มันเรื่องชาวบ้านเนี่ยอยากรู้เรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะครับกรณีล่าสุดเนี่ยคุณครูเนี่ยเขาตัดคลิปเลยตัดคลิปของนักล่าฝันบางคนไม่พูดว่าใครละกันใครที่ติดตามจะรู้เป็นคลิปที่เป็นช่วง
อ่ะ <laughs> โห ใช่
moment ที่น้องเขาเมา
โอ้โห
ทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างสาเสียเทเสียถึงขนาดแบบหาว่าคนคนนี้เป็นแบบติดผู้ชายมากๆก็มีเอาออกมาประจานกันเลยแล้วคุณครูเขาถามคนในบ้านว่าถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
คิดยังไง พอดีเนี่ยหนูไม่ได้อยู่คุณครูเขา
ค่ะ
ใช่
เลยไม่ได้ถามหนู
ค่ะ
เราก็เลยจะถาม <laughs>
เลยก็ถามแทนคุณครู
มาถามก็ส่วนตัวไม่ไม่ค่อยเจอนะคะแต่ว่าถ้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 าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คง
อืมอืมอืม
เสียใจเพราะว่าการที่ เพื่อนเราเราก็ต้องไว้ใจอยู่แล้วอ่ะ
อืม
อืม
การจะพูดจะคุยด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดกลับมาเป็นรู้ว่าเขามานินทาทีหลังสู้แบบพูดกันตรงๆจะดีกว่าก็เป็นความ
อืม อืม อืม
อืม
รู้สึกเสียใจ
ด้วยการอยู่ในบ้านยี่สิบสี่คนแล้วมันเหมือนกับแบบว่าอยู่ด้วยกันต้อง
อ่า
ค่ะ
จริงใจต่อกันแต่ปรากฏว่าพอเวลาเรารู้สึกว่ามันโดนหักหลัง
ใช่
อืมมันก็เฟลอะเนาะ
แต่ละคนก็เลยโอ้โหน้ำตาไหลคือแบบว่าเหมือนเราจริงใจให้ใจไปเต็มที่แล้วว่า
แต่สองคนนั้นก็นั่นไปเลยเนาะ
สุดท้ายโอ้โห
คงได้รู้สึกสำนึกบ้าง
ค่ะ
อ่ะมาเอาพูดถึงมิตรภาพข้างนอกมาดีกว่าเมื่อสักครู่นี้พูดถึงมิตรภาพในบ้านรุ่นพี่เนี่ยที่เขาเป็นรุ่นพี่
อ๋อ
เอ เอฟ เนี่ยที่เขาเชียร์น้องแตงโมเนี่ยมี ค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็พูดถึงเราด้วยทวีตด้วยทวีตความรู้สึกถึงถึงถึงกันถึงขนาดที่ว่าโหเสียดายอ่ะ
ใช่ เสียดายจังเลย
ที่ออกมาตัวตัวส่วนตัวเนี่ยน้องแตงโมรู้เรื่องไหมครับว่าพี่ๆคนไหนเขาพูดถึงบ้าง
ก็ได้ได้ดูบ้างค่ะได้ดูทวิตบ้างแล้วก็เมื่อวันที่โมออกมา
อืม ครับ
วิกนั้นเป็นพี่ต้นพี่ต้นเป็น
อ่า
อืม
พิธีกรพอดีเลยก็แบบพี่ต้นน่ารักมากก็มาคอยแบบให้กำลังใจมายืนให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรนะอย่าเสียใจแล้วก็ได้ดูทางทวิตบ้าง
อืม อืมอืม
ที่พี่ๆรุ่นพี่มาให้กำลังใจก็อยากจะฝากทางรายการเลยค่ะขอบคุณพี่ๆมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็
อืม
รู้สึก รู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ไม่เสียใจเท่าไหร่
อืมเพราะเราเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วค่ะ
อ่ะหลังจากนี้ก็จะพยายามทำผลงานร้องเพลงลงลง YouTube ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จะดีเหรอคะ
ก็เอาแฟนๆจะได้แบบเหมือนเกาะติดตลอดมาถึงเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนที่คนเนี้ยน้องแตงโมน่าจะ confirm ได้เลยครับครูแม็กว่าเป็นแบบเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลย
อืม
ก็คือหมอต้น ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าสนิทกันยังไงรู้จักกันได้ยังไงแล้วเออแล้วอะไรที่คลิกทำให้เพื่อนคนเนี้ยเราเปิดใจมากที่สุดในบ้าน
เออ เพราะหมอก็พูดกับถึงแตงโมตลอดเลยนะตอนมารายการเราเนี่ย
เออ
โอ
ป่วย้ให้กินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
กินน้ำเยอะ
<laughs> ป่วยกินน้ำอีกแล้ว
อืม
ๆก็ที่สนิทกับพี่ต้นสนิทมากเพราะว่าต้องพูดเลยว่าพี่ต้นเป็นคนที่จริงใจค่ะแล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆคืออยู่ในบ้านจะคอยดูแลเป็นที่ปรึกษาทุกๆอย่าง
อืม
แล้วมันไอ้ตรงความเป็นธรรมชาติของพี่ต้นเนี่ยแหละค่ะความจริงใจความน่ารักของเขาเนี่ยมันทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านน่ะรู้สึกแบบ
อบอุ่น
อบอุ่นแล้วก็รักรักพี่ชายคนนี้มากๆค่ะ
อืม
อืมก็คือแล้วเรื่องไหนที่เราคิดว่าน้องแตงโมเนี่ยคุยกับพี่ต้นแล้วแบบเฮ้ยคลิกทุกเรื่องเลยแล้วเรื่องที่แบบคลิกและจี๊ดใจที่สุดชอบที่สุดเงี้ยเลยซื้อใจแตงโมไปได้เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
จริงๆพี่ต้นเขาก็จะมีเรื่องราวน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กของเขาทุกวันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ขำๆพี่ต้นก็จะเป็นเป็นเรื่องพี่ต้นชอบเล่นมุก
อ่าอ่า มุกแป๊กเนี่ยหรอ
เวลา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 เครียดๆพี่ต้นก็จะเล่นมุกซึ่งซึ่งเป็นมุกแบบไม่ค่อยขำ
อ่าอ่า คือมันไม่มันขำตรงที่มันไม่ขำ
ก็นึกนึกหน้าไม่ออกเหมือนกันนะ
ใช่มันมันขำตรงที่พี่ต้นพยายามเล่นแล้วแต่มันไม่ขำ
มันแป๊ก เล่นซะแอร์ในบ้านดังเลย
<laughs>
วีคนี้เนี่ยน้องๆเขาก็มีเพลงมีโจทย์กันร้องใช่ไหมฮะ
โอ้โหน่าเสียดายมาก
น่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่ร้อง